บทที่สิบสองชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหาหนังจตุสจาสพังระสั่งเยปิวิงสุนาราสภาตันหัางการาทโยพุธทธาอัธวีสตินายกาสัพเพปฏิท,เทเตเตาาฏิตาไมหัง่งมัทเกเตมุนิสาราซีเซปฏิทิโตไมหั่งพุโทโธธโมทวิโลจเนี สังโคปฏติธิโตไมหห่งอุเรสภะคุณากโรภัทเยเมอนุรโุโธสาริบุโตจะทักค,คินีโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคาลาโนจาวามเกทักค,คินีสวณนีไม่ห่งอาสุงอานันทะราหุโลกัสโปจมหานามโมอุภาสุงวามโซตะเกเกสัตโตปิติภาคัสมิงสุปริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมูนิปุงโคลกุมารากัสโปเทโรเมเฮซีจิตวาทาโกโซไมฮังวัทนนิจังปฏิทาสิกุนากาโรปุนโนอังคุลิมาโรจากโปาลีนันทศิวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลเตติลกามามะ เซซาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหเทราชิตะบันโตชินโนรซาชาลันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันธิตารัตนนางปุระโตอาสิทักคีเนเมตตสุตกัรทชักคังปัชะโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันทะโมระปริตนจัก อาตา,าติยสุตกะน์อากาเซชัตนงอาสิเซซาปาการสััติตาชินานานาวรสััยิตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทาัญชาตาทาหิรัตชตุปัทวาอาเซซาวินยังยันตุอนันตชินเตชะซาวัชโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชะเร ชีนาปัญชะมะชัมหิวิหะรันตังมหิตะเลสธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัมโตสุขุโตสุรคโคชีนานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตะราโย ο, สัทธรัรม,มานุภาวะปาลิโต สรามิชินะปัญชเรติบทที่สิบสามพาหุมงมหากาพาหุมสหัตมาพินิมิตาเศราทันตังครีเมขลังอุทิตะโครสะเซนมารังธานาทิธรรมมิวิชนาชิตวามุนิงโภ ตันเตชะสซาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมามะพิยุชิตาสภารตินโคลมปนารวกามคขมทะททายขัง้งคันตีสุทันตะวิินาชิตวามิน,นโทตันเตชะสซาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมัตตาโพตังทาวาคิจักกะ มัสสนีวะสุทารุนันตังเมตตามภูเซกะพุชินาชิตาวามมนินโทตันเตชะสซาภวตุเตชายามังคลานิอุคิตะคคขะ,ขะมะติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะประทังคุลิมาละวันตังอิธีพิสัง ขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชัซซาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกัตถมุธรังอิวัคพินิยาจินใจยะทุทธวจนังชนะกายามเชสันเตนะโซมะวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชัซซาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมัติสัจกะวัทะเกตุงวาทาพิโร ปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสซาภวตุเตชยะมังคลานิลันโทปนันทะพุชคังวิพุธามหิทธิิบุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสะวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสซาภวตุเต,ยตชยะมังคลานิ ทุคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทธะหัตถามังวิสุทธิชุติมิธิภก,กาพิธานังยานาะคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาภวตุตเตชยะมังคลานิเอตาปิพุทธะชายะมังคลาอัตคทาโยวาจโนทินาทิเนสรารเตมตันที ิตาวาน,านะเนกาวิวิธานิจุปัฏฐานิโมคังสุขังอธิคานุยะนาโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายะสัพพานินางุเรตาวาารมีสัพพปปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะเชนะโหตุเตชยามังคลังเชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตาวาังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอประราชิตะปัลลังเตสีเซปะทะวิบกขคเรอภิเซเกสพะพุทธานังอคัปตโตปโมทติสุนัตังสุมังคลังสุปะพาตาังสุขุทตังสุขโนสมุตโตจะสวิทธังพรหมาจาริสุปะทักขินังกายากรรมังวจากรรมังปะทักขินัง ปัทขคีณังมโนกรรมังปณิทิเตปัทขิีนาปัทขิีนานิกตวานะลพันตเถปัทขคีเนพวัตุสพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาสดทีพระวันตุเตพวัตุสพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสดทีพระวันตุเต พวัตตุสพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภะสังฆานุภาเวนา,าสทธาสุทีภวันตุเต